กฤษนะทัวร์ยกล้อ จัดกิจกรรมทัวร์อารยสถาปัตย์รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยเพื่อคนทั้งมวล โดยการสนับสนุนของททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในโครงการ สามร้อยหกสิบห้า วัน มหัศจรรย์เมืองไทย เที่ยวได้ทุกวัน ไปสำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลกันที่ จังหวัดสมุทรสงคราม ในแบบทัวร์สายมู เริ่มจากไปนมัสการหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ที่วัดเพชรสมุทรวรวิหาร ไปเที่ยวชมสถานที่ประวัติศาสตร์ค่ายบางกุ้ง สมัยกรุงศรีอยุธยา ที่วัดบางกุ้ง อำเภอบางคนที และไปเที่ยวสายมู ขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณ ที่วัดจุฬามณีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราสาว เอฟ ดี หรือว่าทูตอารยสถาปัตย์นะคะ ได้อยู่กันที่วัดจุฬามณีค่ะ วัดนี้นะคะ ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆ และที่สำคัญยังเป็นแหล่งกำเนิดสตรีคนสำคัญถึง สี่ คนณหลังวัดแห่งนี้ค่ะ
สำหรับหลายๆคนนะคะที่มากราบไหว้สักการะบูชาที่นี่ก็จะมีการขอพรนะคะ แล้วก็ประสบผลสำเร็จนะคะ หลายๆคนที่ผ่านมาแถวนี้นะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ มาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆนะคะ
แล้วสำหรับอารยสถาปัตย์ของที่นี่นะคะ ก็กำลังดำเนินการอยู่ค่ะ แต่เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยจะมีเป็นทางลาด แล้วก็มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการแล้วค่ะ
สำหรับสถานที่ที่น่าสนใจในวัดนี้นะครับ นอกจากพระอุโบสถแล้วนะครับ ที่เป็นอุโบสถทรงจัตุรมุขนะครับ ขนาดประมาณ สามสิบคูณแปดสิบ เมตร ซึ่งสร้างในสมัยของอดีตเจ้าวาดคือหลวงพ่อเนื่องโกวิโทนะครับ ก็จะมีประดิษฐานสรีระร่างสังขารของท่านหลวงพ่อเนื่องโกวิโท ซึ่งท่านมรณภาพมาประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้ว ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ จุดเด่นที่คนจะนิยมมาที่นี่ก็คือจะมาในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของท่านท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมาริกาที่เป็นที่รู้จักดีกันทั่วไป โดยคนส่วนใหญ่ก็จะมาที่พึ่งทางใจนะครับ หรือการอธิษฐานที่จะให้ขอตัวเองมีความสุขทรัพย์สินมีเงินทอง ตลอดจนความหวังในเรื่องของการที่จะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงหรือดีขึ้นดีขึ้นครับ
สำหรับทัวร์ครั้งนี้คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
มีความสุขมากค่ะ
ส่วนตัวแล้วชอบมากเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือคุณแม่อะค่ะที่นั่งวีลแชร์สามารถที่จะเข้าถึงได้ สามารถที่จะเข้ามาสักการะนะคะกับพระเขาเคยเห็นแต่ในทีวีอะค่ะ แต่วันเนี้ยเขาได้มาเองได้มาเห็นจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญอะมันสะดวกกับวีลแชร์ค่ะ มันยิ่งเพิ่มความมั่นใจว่า เอ้ย คุณแม่เนี่ยสามารถจะเที่ยวได้ทุกที่นะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนต่อให้เรานั่งวีลแชร์เราก็มาได้เหมือนคนปกติค่ะ
ครั้งนี้ที่มาที่สมุทรสงครามใช่ไหมคะก็มาในเรื่องของมาดูวัดหลาย ๆ วัดอะไรเงี้ยค่ะซึ่งแต่ละวัดเนี่ยก็มีพื้นที่ที่กว้างขวางมากขึ้นทางเนี่ยก็คือวีลแชร์สามารถเข้าถึงได้ค่ะแล้วก็ที่วัดเนี่ยก็ประทับใจตรงที่มีห้องน้ำบริการให้กับวีลแชร์ด้วยก็คนพิการที่ต้องการใช้วีลแชร์หรือว่ามีลูกเล็กที่นั่งวีลแชร์อะไรเงี้ยค่ะก็สามารถใช้บริการได้สะดวกมากๆเลยค่ะ
เป็นตัวแทนของผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะ เราก็จะมาดูกันว่า ทัวร์ในครั้งนี้เนี่ยทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของ Friendly Design มาก ๆ เลยว่า การที่แต่ละสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงวัดวาอารามต่างๆเนี่ยนะคะ ถ้ามี Friendly Design หรือว่าอารยสถาปัตย์เนี่ยก็จะสามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวทำให้ทุกๆ คนทุกๆ ครอบครัว ไม่ว่าจะมีสภาพร่างกายแบบไหน สามารถที่จะออกมาท่องเที่ยวมีความสุข แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันในประเทศไทยของเรา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสมุทรสงครามเราก็มีโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพิ่มพลังกายเพิ่มพลังใจสายมู ซึ่งในเส้นทางนี้ก็เราก็จะรองรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มทุกวัยนะคะโดยเฉพาะกลุ่มสูงวัยนะคะที่จะเดินทางมาขอพรขอโชคขอลาภนมัสการสักการะเกจิดังๆหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างในวัดต่างๆนะคะเส้นทางที่เราประชาสัมพันธ์และก็ส่งเสริมเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายสะดวกปลอดภัยทุกวัดแล้วก็ เหมาะสำหรับทุกกลุ่มทุกวัยทุกเพศทุกวัดนะคะ
นี่แหละครับทัวร์อารยสถาปัตย์รวมพลังขับเคลื่อนจังหวัดสมุทรสงครามสู่เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
สมุทรสงคราม ทัวร์อารยสถาปัตย์ เพื่อคนทั้งมวล สาธุ สาธุ สาธุ